สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราดีใจมาก เราได้ไพ่มาใหม่เนาะ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เราหาซื้อมานานมาก เพราะจริงๆไพ่ข้างในเนี่ยสวยมากเนาะ อันนี้เป็นน่าจะนำเข้าจากญี่ปุ่น เป็นไพ่ของญี่ปุ่นนะคะ เป็น tarot deck เหมือนกัน เนาะ แต่สวยเดี๋ยวเราแกะให้ดูเลย เรามาแกะกันเลยเนาะ อันนี้รีวิวไพ่ ชื่อ Alchemia อะไรสักอย่างเลยนะ ประมาณนี้ จำจำไม่ได้ ของเพิ่งมาวันนี้เลย ของเพิ่งมาเลยอะค่ะ ซึ่งเผื่อถ้ามีเพื่อนคนไหนที่แบบว่า แต่แต่อันนี้ราคาจะค่อนข้างค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ สองพัน สองพันสามร้อย ประมาณนี้นะ สองพันสามร้อย ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองหาดู เขาบริการดีมาก เพิ่งส่ง เพิ่งซื้อไปอะ สั่งไปเองอะ วันเดียวมั้งมาแล้ว นี่นะดู โอ้โห เขาแบบแพ็กเกจดีมากเลยอะ ดูดิ อันนี้คืออะไรวะ โอ้ นี่คือตัวไพ่เหรอ โอ้ นี่ไพ่ข้างในอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เนาะ นี่นะ เห็นไหมเพื่อนเห็นชัดเนาะ นี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เราแกะ แกะอย่างนี้ป่าวะ แป๊บนะ น่าจะใช่ ว้าว โอ้ หุยแผ่นแบบเป็น เป็นแบบไซส์ใหญ่นะเพื่อนเนี่ย ไซส์ไซส์เป็นไซส์ใหญ่ไม่ใช่ไซส์เล็กเหมือน เหมือนไพ่ที่ซื้อตามที่อื่นเนาะ ไซส์ใหญ่ อันนี้มีเป็นแบบนี้มานะ แล้วก็ โอ้ มีหนังสือมาด้วยนะคะ แต่หนังสือข้างในนี่น่าจะ ภาษาญี่ปุ่นแน่นอน นั่นไง ว่าแล้ว ภาษาญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ เอ่อ อันนี้อาจจะต้องให้ ต้องให้ลูกสาวช่วย <laughs> ในการอ่านนะ ว่าเขาจะ อันนี้มันก็จะมาประมาณนี้นะคะ เซตนี้ก็ประมาณ สองพันสามร้อย นะ ประมาณนี้ค่ะ แต่เดี๋ยว เรามาดูตัว ตัวไพ่กันเลย ว่าข้างในสวยงามแค่ไหน ที่เราเห็นเนี่ย มันสวยมากจริง เดี๋ยว แกะจะขาดไหม แกะกันไงไม่ให้ขาด โอ้โห เดี๋ยว แกะไงอ่ะ โอเค โอเค แกะได้แล้ว ดูเลย นี่ ว้าว สวยมากอะ สวยมาก เพื่อนเพื่อนดูเลย สวยมากนะคะ โอ้ เป็นไพ่ที่ไม่ ไม่แน่ใจว่าแสงมัน มันสะท้อนอะไรไหม แต่สวยมาก เนื้อกระดาษดีมากค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลย ให้ดูข้างหลังนะ ข้างหลังไพ่จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยงาม เดี๋ยวจะลอง จะลองเรียงให้ดูนะ ว่าถ้าตอนแบบว่าเรากำลังดูไพ่อยู่มันสวยงามแค่ไหน ดูสี กระดาษตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นกระดาษที่หนากว่านี้นะ ก็ก็ไม่ได้หนามากนะ พอประมาณแล้วก็ดูแนวแนวอ่อนๆ จะสวยมาก เพื่อนเพื่อนดูสีสีไพ่สวยไหมคะ สวยไหม The Lover นะ The Chariot แล้วก็ Strength เนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ย เออเหมือนอยากกำลังหาซื้อไพ่หรือแบบชอบหลงไหลใน tarot card เนี่ย จริงๆอ่ะมันมีเยอะมากนะ เอ่อ ทางเราเนี่ยเรามองว่า card ตัวไหนก็ก็น่าจะน่าจะสื่อสื่อถึงพลังงานได้เหมือนเหมือนกันเนาะ แต่ถ้า card ตัวไหนที่แบบสวยมันทำให้แบบใจเรามันผูกไปแล้วไง ผูกพันไปแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยดูเพื่อนๆดูดูไพ่สวยไหมคะ สวยมากเนาะ สวยไหม เดี๋ยวยังไงเอ่อเราจะรีวิวให้ชัดๆอีกทีนะว่าแต่ละไพ่แต่ละใบนี่หน้าตาจริงๆแล้วของเขาเป็นไงนี่ให้ดูเนาะว่าสีสันเป็นไงคะ สวยงามเนาะ โอเค วันนี้ก็เพื่อนๆหาซื้อได้นะทางบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วมันหาซื้อที่ไหนล่ะอะไรเงี้ยนนเพื่อนๆลองดูได้เลยว่าอาจจะใน Lazada ใน Shopee นะ หรือเอ่อจะสั่งจากอาลีอะไรเงี้ยก็ก็ได้ก็มีมีขายหมดเนาะแต่คราวนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่เราเจอเนี่ยใน Lazada ไม่มีนะ ถ้าถ้าเป็นไพ่เอ่ออันนี้เนาะไม่มีนะคะใน Lazada มีใน Shopee นะ อันนี้ก็บอกเพื่อนๆไว้เผื่อเพื่อนๆอยากได้เราเราไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะเอ่อแต่เราแค่เราชอบมากแล้วก็เราอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆคนที่ชอบศิลปะบนบน tarot card เหมือนเรา เราก็เลยเรารู้สึกมีความสุขในการในการได้สัมผัสแล้วก็การดูเนาะประมาณนี้ค่ะอย่างนั้นวันนี้ลาลาเพื่อนเพื่อนไปก่อนนะคะ ทุกคนดูแลตัวเองนะ ช่วงโควิดนะคะ เพื่อนๆ ค่ะยังไงเจอพบกันอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ